ครับพี่คืออย่างนี้ไอ สายแพเนี่ยเบื้องต้นนะผมก็ยังมั่นใจว่ามันยังใช้ได้นะ ถ้าสมมุติว่ากรณีที่จะต้องเปลี่ยนเนี่ยปัญหาคือหนึ่งคือหาซื้อในประเทศไทยไม่ได้ตัวนี้ ไอ connect อย่างเงี้ยแบบเนี้ย แล้วก็ตัวสายแพเนี่ยส่วนใหญ่เมื่อก่อนผมอยู่กรุงเทพผมต้องไปเดินดูเองไงถึงจะถึงจะมีขาย แล้วก็หายากด้วย รู้สึกว่าเหมือนไม่มีขายด้วยตัวเนี้ยผมไม่แน่ใจนะตอนเนี้ยแต่แต่ไอตัวเนี่ยไอตัวเนี้ยเนี่ย ของเก่ามาเป็นอย่างนี้หมดเลย แต่คือมันยังสัมผัสอยู่นะยังใช้ได้ ผมก็เคยซ่อมสภาพแบบนี้แหละ พอประกอบแล้วปุ๊บใช้ cable tie รัดแน่นมันก็อยู่ก็ไม่มีปัญหาแล้ว ก็เลยยังไม่ confirm หรือแนะนำให้เปลี่ยนถ้าเปลี่ยนมันก็ ประมาณสองสามพันประมาณสามพัน ประมาณสามพันกว่าผมไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันต้องสั่งไอ้ตัวเนี้ยมันต้องสั่งต่างประเทศ สั่งแยกมาเป็นชิ้นๆแล้วต้องมาตีมาตอกเอง มาเข้าสายแพเองเนี่ย ตัวนี้ ไอ้ตัวเนี้ยปัญหาที่คือเขาแก้มาเห็นไหมเนี่ย เนี่ยสายแพเนี่ยถูกตัดขาดไปเนี่ยเป็นช่วงๆเนี่ยมีอยู่สองจุด แต่เนี้ยไม่มีปัญหาวงมันไปต่อที่วงจรได้ นะไอ้ความแน่นของมันเนี่ยผมยังดูว่ามันยังแน่นอยู่ ยังใช้ได้ยังโอเคอยู่ ประมาณนี้ก่อนครับผม